เอาพี่น้อง
อ่ะ สบายดีพี่น้องกินข้าวนำแม่หมอนเด้อข้าวผัดหมูกรอบ อันนี้ก็ข้าวผัดอัน
ตัวเดียว
อิหยังวะ
กะเพรากะเพรา
ข้าวผัดกะเพรา <laughs> หิวข้าวพี่น้องให้ตาเพชรพามากินข้าว
โอ้ ครับครับ บาทีนี่
อ่ะ
แซ่บ
สบายดีพี่น้อง
กะหรี่ทะเลกับไข่เจียวหมูสับ
หิวข้าว
นี่ครับมา
นี่
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวท่านกับปิ้ง
นี่นะแม่อันขันเจ้าบอน
เออนี่เนาะ
เออ
ร้านละค่ะ
บอนนี่เป็นน้ำพริกน้ำปลาเด้
มาใส่หมูเป็ด
เออ
ของเมิด
ของว่าจะได้เขาอยู่
เขาเมิด
เขาก็จะให้หมอไปตัง
เอา
มาพี่น้อง
ของมาสู้ดี
นางมนต์เพิ่นก็ไปธุระยังเพิ่นยังธุระเพิ่นยังบ่ได้นั่น
แม่ก็
เพิ่นอยู่แหละ
ทะเล
ตาเปิ้นอยู่ก็ได้กินข้าว
กองกับ
ออกมากินข้าวก็ กินข้าวถ่า
ไข่เจียว
อยู่ในด่านนี่แหละพี่น้องเอ้ย ร้านนี่ก็ได้ในด่านนี่แหละ
เลยนั่งกินแซ่บแต่ร้านนั่นแหละ หอมใบกะเพรา
น้าหน่อยก็ดู
เดี๋ยวไปจ่ายเงินแล้ว
นอน
อย่าลืมฝากให้เขาเด้อหัวหน้า
ต้นงามเลยต้นหอม
ต้นไง
ซอยปิดร้านอยู่ เขาต้องรับหลายหน้าที่อยู่
แม่เคยเห็นหอมนั่นบ่ หอมญี่ปุ่นเกาหลีอ่ะ ต้นหอมญี่ปุ่นเกาหลีอ่ะ
เป็นยังไง
ต้นซ้ำแขนแม่เนี่ย มันก็ต้นหอมเนี่ยมันต้นใหญ่
หอมหัวใหญ่ฮะ
ต้นหอมเลย มันนั่งต้นใหญ่พันธุ์ใหญ่ของเขานะ
แล้วมันหอมหัวใหญ่สำนี่เห็นบ่
แม่น่ะเดี๋ยวมันก็จิหัวใหญ่กันนะมันกุกมันใหญ่เลยเนี่ย หอมญี่ปุ่นมาดัน ของบ้าเป็นมันเผ็ดอยู่แล้วนะลืม แม่หมอนเลี้ยงเลยพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมาบ้ามันขาดได้กินพี่เราไป
มันจะเมื่อตัวใดสำนี้
พอแม่เรากลับมากับร่วมงานประจำปียิ่งใหญ่ของไทยเฮาพร้อม
งานถาดเนาะ
งานทาสพอดีเลย
เกี่ยวงานถาด
แม่น คนนี้ ถ้ามาไปเบิ่งคนแหละพี่น้องคิดว่า
บาสิบ่ไปแล้วงานถาดบักกระเทินมาแบบสิแล้วก็ห่วยไปแล้วเว้ย
งานยิ่งใหญ่บ่ไปได้บ่เด้
ได้ขามมาเลยได้บัดนี้ ได้ขามมากก็ต้องไป ไปเลาะ
มันเป็นงานใหม่เบิ่งคนซื่อดอกพี่น้อง เราไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะแม่เนาะ มันก็มี
ก็เป็นคนน่ะนะ
ครับ
มีหยัง
ความม่วนก็คือไปเบิ่งกันเนี่ยเนาะ มาทั่วสารทิศ
นางเลาะ นี่หยัง
โอ้
เลาะเมื่อยแล้วก็เมื่อ
มันต้องมีโดรนบินเบิ่งแม่ มีอันโดรนไหมแม่เคยเห็นว่าที่เขาอันบินเบิ่งมุมสูงน่ะ เออนั่นน่ะคันแม่นผู้ใดมีโดรนไปถ่ายมันสิงาม
อืม
แบบบินขึ้นไปเบิ่งคนลงมาเลยวันเทิงธาตุเทิงคนเนี่ยโอ้ยคือคัก คันเราใช้มือถือถ่ายมันก็เห็นแต่อยู่ตารางนะแม่เนาะ มันบ่คือมุมสูงเด้
อืม
มุมสูงมันสิงาม ซุมมันแบบว่ายูทูบเบอร์ช่องใหญ่ๆเพิ่นน่ะ
อืม
คันเขาไปแล้วเขาถ่ายโดรนให้คนเบิ่งว่าภาพเนี่ยมันก็สิสุดยอดกว่ากัน
ถ่ายลงมาเลยเรื่องนี้เป็นภาพธรรมชาติงาม
แม่น เราเห็นคน บ้านมดแดงมาแล้ว
จ้า
ยามคืนเขาเจ้าก็เปิดไฟบัดนี้เนาะ บินเบิ่งแฮ่งสิคักเนาะแม่เนาะ
ข้าวเปียกบ่ใส่ไข่ธรรมดาบ่ เอาพิเศษแต่ว่าบ่ใส่ไข่
เดี๋ยวนี้ข่าวเครื่องบินตกหลายบ่เป็นตาอยากขี่เด้อเครื่องบินนะย้าน
อืม
สองอย่างบ่
ให้ไปส่งบ่
จ้า
มันอยู่ต่างประเทศ
เอา
ชนกัน
ข้าววังเดียนว่าหั่นเด้ที่ว่าร้อนบ่ลงน่ะ ร้อนบ่ออกอะยกลำเลยแล้วแม่
อืม
200กว่าชีวิต
เป็นตาย้านเนาะ
อืม
เบิ่งข่าวยนต์ตกเป็นตาย้านยนต์โดนชนกันน่ะ
มันดังของเสือ
บ่ฮู้
นี่แม่เราเอิ้นยนต์เด้อพี่น้องอยู่ตามหมู่เพิ่นเอิ้นยนต์
บ่แล้ว
ทางลาวนี่ยนต์ทางนี้เครื่องบิน
เออ
เออพามเขาพี่ห่าน
บางคนมันสิว่าอื้อยนต์แม่เนาะรถใหญ่พอแม่สิว่า
ยนต์
ยนต์ก็คือเครื่องบินล่ะพี่น้อง นะข่อยอิ่มเลยพี่น้อง เอามาเลี้ยงกัก
ตำลาว
เราเห็นน้ำกินแซ่บในร้านแล้วพี่น้อง
อืมแซ่บ
เมื่อคันผู้ใดอยากมากินเห็นคลิปแม่หมอนอยากมากินน่ะเบิ่งป้ายใหญ่ๆก่อนไปฮอดด่านแล้วเนาะ
อืมแซ่บเด้อพี่น้องเด้อร้านนี้แซ่บแซ่บ
สัญลักษณ์ อยู่ใต้ป้ายของยักษ์เบ้อเร่อเทอเลย มาเที่ยวว่าผู้ใดจะไปเที่ยวลาวเพิ่นว่าสิว่าเออเห็นแม่หมอนไปนั่งกินข้าวก่อนหิวว่าอยู่ร้านเราอยู่หม้องใดวะ
อืม
ให้สังเกตป้ายบอกเบ้อเร่อเทอเนาะแม่เนาะ
อืมต้องเคยป้า
เออ บักใหญ่ๆอยู่ใต้ป้ายเลย
ผัดอิหยังนะ
ก็นี่แหละ ด่านมุกดาหารนี่แหละ
กะหรี่
แม่น
กะหรี่ เปิดเครื่องมา
ผมก็ที่
ขาเพิ่มหมด
เอามาปิ้งสู้กินนะ
นี่มอนตักมันเผ็ดเด้อนะแต่ว่าข้าวนี่มันพอดีแล้ว
เฮ้ย
อยากกินเผ็ดอยู่เด้อ มันบ่เผ็ด
ว่า
มันตักน้ำปลาใส่
หาผมติด
เขาโทรหาก่อยสองสายสามสายที่สามแล้วเขาไปหา ไปบ่ได้ยิน
ถูกแล้วโทรหานะ ไปสา
เขาถาเจ้าได้อยู่
ว่าที่ช่วงครับแม่
โรงเรียนบ่
ผมบ่ได้บ่เออแม่น
โรงเรียนเนาะ
แม่น อันผมเคยเห็นแต่ทางหลังปกติผมเห็นแต่ทางหน้าเพิ่งมาเห็นทางหลังมัน โรงเรียนมัธยม ซุ่มอันซุ่มม.4 ม.5นะเนี่ย
อิ่มบ่เอาอีกบ่
บ่พอแล้วเด้แม่
หือ
แน่นห้องแล้วพี่น้อง
พอแล้ว
อิ่มเอาอีกเหรอ
บ่พอแล้ว
เลย
แน่นห้องเบิดเลยเธอแล้ว
สองคน เสื้อ
ได้7 นาที
คืออะไร
โอ้ยูทูบเบอร์ เออรถฟังคุณมันก็มาจอดหนีกันเลยเนาะ
เอาจอดเลย
เท่เขาไหลสด
โอ้ยไหลเขาเป็นอะไรไม่ไป
เอาพี่น้องมาเลยพี่น้อง ก็ได้ยินบ่
โอ้ยเรือ
เฮ็ดไปเฮ็ดหยัง
กินนมสดเด้อพี่น้อง
เฮ็ดไปหยังบ่ลงเฮ็ดไปหยังทายไปเล่นๆ บ่รู้ก็ เพิ่น
ถาม
เรียกว่า
ตามมัน
เอาเป็นเขาเป็นอยู่
แต่ก็ติ้งหรอ
แม่น พออยู่ดอก ลืมคิดน้ำเลย น้ำสองแก้ว
ทำมาแล้วก็ซื้อเย็นๆได้แบบนี้ ทำมาซื้อเย็นๆหนาวๆพี่น้องเอ้ย
ของการเงินเขาสั่งอย่างไง
ข้าวเปียก สี่
รู้ไหม รู้ ยัง
แล้วเบิ่งกล้องให้แม่ก่อน
คิวยังลูก
อ่ะคลิปนี้กับแม่มอนล่าเด้อพี่น้องเด้อ โอเคบาย
สั่งกูยัง